สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา
ใครที่อยากทำช่อง YouTube หรือคอนเทนต์แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง
วันนี้เราจะพาไปสำรวจ 5 กิจวัตรยามเช้าทรงพลังที่จะช่วยเสริมสร้างเส้นทางการพัฒนาตนเองของคุณ
คลิปนี้จะพาไปทำวิดีโอ YouTube ด้วย Canva AI ตั้งแต่การนำ prompt ไปเขียนสคริปต์เลือกวิดีโอใส่เสียง
ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรืออยากอัปเกรดกิจวัตรเดิมให้ดียิ่งขึ้น เคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยตั้ง
ขั้นตอนแรกสร้าง prompt เพื่อไปใช้ในการสร้างสคริปต์ เรานำ prompt ที่เรา gen มาไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ แนบไว้ที่ด้านล่าง description นะคะ สามารถ copy ตัวนี้เอาไปใช้ได้เลย โดยใน prompt เนี้ยจะสั่งให้เขียนสคริปต์ YouTube ให้สมบูรณ์ประมาณความยาว 5-3 นาที โดยที่เราให้ใส่เนื้อหาตรงสีแดงนะคะว่าเราต้องการให้เขียนสคริปต์ในเรื่องอะไรนะคะ เราลบตัวสีแดงออกตัวนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า five morning routine for self development นะคะ อันนี้เราจะให้สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับ 5 routine นะคะ ในตอนเช้าสำหรับการพัฒนาตัวเองเพื่อให้วันที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในนี้เราก็จะระบุโทนเสียงว่าให้ดูเป็นธรรมชาติ โดยแบ่งสคริปต์เป็นย่อหน้าสั้นๆ แล้วก็ให้ใส่คำแนะนำภาพสำหรับ footage ตลอดทั้งวิดีโอนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ Magic Write ในการสร้างสคริปต์ ไปที่หน้า Home ของ Canva ไปที่ตัว Document จากนั้นกดไปที่ Magic Write จะมี box ขึ้นมานะคะ จาก box เนี่ย เรา Copy ตัว prompt แล้วนำมา paste จากนั้นกด generate ทาง Magic Write จะ generate ตัว content ทั้งเนื้อหาแล้วก็ซีนทั้งหมดสำหรับ content 5 morning routine ของเรานะคะ เรารอสักครู่ เมื่อ generate เสร็จเนี่ย เราก็จะสามารถแก้ไขได้โดยที่เราอาจจะบอกว่า this but หรือว่าเอาอีกขอให้ gen ใหม่นะคะ ทีนี้ถ้าจะเอาเนี่ย เราก็กดว่า insert เนื้อหาก็จะมาอยู่ใน document ที่เราสร้างไว้นะคะ Morning Habit สำหรับ Self Development โดยที่ก็จะมีว่าจะมีเพลงขึ้นเป็น intro มี visual ก็คือมีฉากเป็นอะไรนะคะ ถัดจากฉากลงมาก็จะเป็นสคริปต์อย่างเช่นข้อที่ 2 เนี่ย ก็คือให้ทำ practice gratitude ข้อที่ 3 ให้เคลื่อนไหวร่างกาย โดยที่มีฉากเป็นคนทำโยคะ แล้วก็มีสคริปต์นะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยเป็นให้เขียน planner ข้อที่ 5 ก็คือว่าให้เรียนรู้ของแต่ละวันนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการสรุปทั้งหมด 5 habit ขั้นตอนที่ 3 สร้างงานด้วยรูปแบบวิดีโอสำหรับ YouTube เราก็จะกลับไปในชีตหน้า Home ของ Canva ไปเลือกเป็นวิดีโอนะคะ ปุ่มสีม่วง คลิกไปนะคะวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็น Create Design ในวิดีโอ เราจะเลือกวิดีโอใน YouTube จะเป็นวิดีโอ Landscape 1920 x 1080 พิกเซล ขั้นตอนต่อไปเลือกวิดีโอเนื้อหาแต่ละฉากจากสต็อกวิดีโอ กลับไปที่หน้าการทำงานที่เป็นวิดีโอนะคะ เราจะไปกลับไปที่ตัว Document หรือว่าเอกสารสคริปต์ที่เราสร้างไว้ คำว่า Visual ก็คือฉากที่เขาให้เลือกวิดีโอไปนะคะ อย่างเช่นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเหนือท้องฟ้าของเมืองนะคะ หรือว่าข้อที่1เนี่ยก็เป็นฉาก close up ของน้ำของแก้วที่กำลังรินไปด้วยน้ำสำหรับการดื่มน้ำตอนเช้า ฉากที่2เป็นคนที่กำลังเขียนบันทึกประจำวันเขียนขอบคุณ ฉากที่3เป็นคนที่กำลังเล่นโยคะหรือว่าจ็อกกิ้ง อันถัดไปเป็นฉากของคนที่กำลังนั่งเพื่อ plan งานสำหรับ วันนะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยเป็นคนที่กำลังนั่งฟังเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฉากสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสรุปทั้งหมด 5 กิจกรรม Morning Routine ทีนี้เราไปที่หน้าวิดีโอนะคะ แล้วก็เราไปเปลี่ยนชื่อ เป็น 5 นิสัย ยามเช้าเปลี่ยนชีวิต เป็นชื่อไฟล์ของงานที่เราจะสร้างนะคะ ฉากทั้งหมดมี 7 ฉากเนี่ย เรากดเครื่องหมายบวกด้านล่าง ก็จะเพิ่มเป็น เพจที่ 1 เพจที่ 2 เพจที่ 3 เพจที่ 4 เพจที่ 5 เพจที่ 6 ไปจนถึงเพจที่ 7 นะคะ แต่ละเพจก็จะแทนที่ด้วยเป็นฉากของแต่ละซีนนะคะ จากนั้นเราคลิกไป 1 ครั้งที่หน้าที่ 1 เราจะเลือกวิดีโอโดยที่ไปที่วิดีโอนะคะ ด้านซ้ายหรือว่าไปที่ Element แล้วก็เลือกวิดีโอ จาก Copy คำว่า Self Sunrise over Cityscape มาวางนะคะ แล้วก็กด Enter ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเหนือเมืองหรือว่าเหนือทะเลนะคะ ตามที่เป็นมีวิดีโอสต็อกใน Canva เมื่อเราเลือกแล้วเนี่ย อันไหนที่เราชอบเรากดมา 1 อันนะคะ วิดีโอนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 8 วินาทีนะคะ จากนั้นจะที่มุมเนี่ยเราก็ลากดึงให้เต็มพื้นที่ เมื่อซีนแรกเสร็จเนี่ยเราจะมาซีนที่ 2 เป็นซีนที่ควรจะดื่มน้ำตอนเช้า จะเป็นฉาก close up ของ แก้วน้ำที่กำลังรินน้ำสะอาด เราจะ copy คำว่า a glass of water being filled นะคะ ก็คือแก้วน้ำที่รินน้ำ จากนั้นกลับมาที่หน้าวิดีโอ ที่อยู่ใน Element นี่นะคะ แล้วเราก็ paste คำว่า a glass of water ที่ fill กำลังเติมน้ำ เราลองดูว่าวิดีโอไหนที่ใกล้เคียงกับเนื้อหาของเราก็คือว่าควรดื่มน้ำตอนเช้า เราคลิกมาที่หน้า 2 1 ครั้ง แล้วเลือกวิดีโอที่เป็นแนวนอน เราจะลองเลือกตัวนี้นะคะ เป็นกำลังเทน้ำสะอาดลงไปในแก้ว คลิกไปที่มุมแล้วก็ดึงให้เต็ม อันนี้จะเป็นซีนหรือว่าฉากของฉากที่ 2 หรือถ้าเราจะต้องการให้มีรูปคนนะคะ เราลองพิมพ์คำว่า woman drinking water ก็จะมีวิดีโอของผู้หญิงที่กำลังดื่มน้ำนะคะ ลองเอาคลิกมาหนึ่งครั้ง เราจะเลือกเอามาแทนตัวแก้วเปล่านะคะ คลิกมาหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วก็ยืดมุมให้เต็มหน้าจอ เราคลิกไปที่หน้าที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องการเขียนขอบคุณ จะเป็นรูปคนที่นั่งเขียนอยู่ข้างๆหน้าต่างนะคะ เพื่อเขียนขอบคุณของวันที่ผ่านมา เราก็เลือกคำว่า person writing a journal แล้วก็ไปที่ตัวหน้าวิดีโอที่เราเลือกไว้นะคะ เรา paste ไป แล้วก็กด enter ก็จะเป็นวิดีโอในสต็อกที่มีคนรูปคนเขียนนะคะ เป็นวิดีโอคนที่กำลังเขียน journal ในที่ข้างภูเขาข้างลำธารเขียนบนโต๊ะ เขียนข้างหน้าต่าง เราคลิกมาหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้อันนี้แต่เราขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ก็จะซูมไปที่มือคนเขียน แล้วก็มีจุดเทียนเล็กน้อยนะคะ ที่มุม จากนั้นก็ดึงขอบให้เต็ม ไปที่ข้อถัดไปเนี่ยจะเป็นคนที่กำลังออกกำลังกายที่จะเป็นโยคะใน living room ในห้องนะคะ หรือว่าจะไปจ็อกกิ้งในสวน ทีนี้เราจะขอเป็นภาพวิดีโอของจ็อกกิ้งในสวนนะคะ แล้วก็ใช้คำนี้ก๊อปมานะคะ ไปที่วิดีโอ แล้วก็ไปเพสค้นหา กด enter ก็จะมีวิดีโอในสต็อกของคนที่กำลังวิ่งในสวนทั้งผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวเป็นผู้สูงอายุ เราลองดูว่าอันไหนที่เราจะใช้นะคะ เราลองเลือกภาพนี้นะคะ ก็คือเป็นซูมตรงเฉพาะช่วงเท้าที่กำลังวิ่ง แล้วก็ยืดให้เต็ม เราทำเช่นเดียวกันกับซีนถัดไปก็คือคลิกไปที่หน้าเปล่านะคะ แล้วก็ไปเลือกเอาคำที่เป็นซีนหรือว่าเป็นฉาก ถัดไปเนี่ยเป็นซีนสำหรับคนที่กำลังนั่งเขียน plan ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะ แล้ว copy คำว่า sitting on a desk แล้วก็ writing แล้วก็นำมาวางนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะ แล้วก็กำลังนั่งเขียนอยู่หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ ทีนี้เราคลิกมาหนึ่งครั้งเลือกมาหนึ่งวิดีโอ แล้วก็ยืดนะคะสำหรับเป็นวิดีโอของคนกำลังเขียน list to do list หรือว่า plan สำหรับวันนี้ จากนั้นหน้าถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าไปทำที่คนที่กำลังศึกษา ด้วยการอ่าน ด้วยการฟังพอดแคสต์ เราจะเอาคนที่กำลังฟังพอดแคสต์นะคะ เราไป Copy คำว่า listening to a podcast จากนั้นก็นำมาวางค้นหาในวิดีโอสต็อกนะคะ เราจะเลือกภาพแนวนอนเพื่อให้พอดีกับตัวภาพวิดีโอที่เราจะทำนะคะ แล้วก็เป็นภาพคนที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยการฟังพอดแคสต์เป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วเราก็ลากให้เต็มพื้นที่ เราได้ทั้งหมด 5 วิธีการของ Morning Routine แล้วนะคะ อันฉากสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรวบรวมสรุป ซึ่งเราจะมาทำทีหลัง ขั้นตอนการใส่เสียงด้วย Voice AI ใน Element ไปที่ Audio และคลิก See All จะมี Voice Over คือ Generate AI Voice ให้เลือกนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีตัว Select Voice เนี่ยมีหลายภาษาให้เลือกก็คือเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาดัช เยอรมัน เกาหลี ภาษาไทย เราคลิกที่ภาษาไทยนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยจะมี Voice AI อยู่คนเดียวคือคุณนิสา เรากลับไปที่ตัวสคริปต์ของ Five Morning Routine นะคะ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ Introduction ก่อนนะคะ ใช้ Google Translate นะคะ แปลมาเป็นภาษาไทยให้แล้ว ทีนี้เราจะให้เป็นคลิปภาษาไทยนะคะ เป็นภาพแสงแดดอาทิตย์ส่องผ่านเมืองยามเช้า ทีนี้เราจะ Copy ในส่วนที่เป็น Introduction นะคะ ว่าสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ เรา Copy มา แล้วก็มาวางที่ในงานวิดีโอของเรานะคะ ในช่องของ AI Voice ที่เขาให้ใส่ Enter Text เมื่อวางแล้วเนี่ยเราลองฟังเสียงคุณนิสาดูนะคะ โดยสามารถคลิกตัว เครื่องหมายลูกศรนะคะ หรือว่า generate voice ได้เลย เมื่อกด generate เนี่ยตัว voice ก็จะลงมา ในวิดีโอด้านล่างนะคะ ความยาวที่ 20.5 วินาที ซึ่งยาวกว่าตัววิดีโอแรกของเราที่เป็น intro นะคะ ที่มีพระอาทิตย์ขึ้นเหนือเมือง เป็น intro ว่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา จะพาไปชมกิจวัตรประจำวันนะคะ ทีนี้เราคงต้องเพิ่ม ตัววิดีโอ intro ให้ยาวขึ้นนะคะ วิธีการเพิ่มเลื่อนตัวไทม์ไลน์ไปที่ตรงกลางตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวก คือระหว่างหน้านะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาแทรกหน้าขึ้นมา เมื่อแทรกหน้าขึ้นมาเนี่ย เรากลับไปหาวิดีโอเพิ่มวิดีโอเข้าไปใหม่ คลิกไปที่ปุ่มวิดีโอซ้ายมือ แล้วก็ไปพิมพ์ เราจะเอาคำว่า City Morning ก็จะมีภาพตอนเช้าในเมืองนะคะ เราเลือกมาภาพหนึ่ง แล้วก็ทำให้เป็นเต็มหน้าจอนะคะ ยืดทางด้านมุม จากนั้นเนี่ยก็จะ พอดีหรือว่าเลยจากตัวเสียงที่เราลงไว้เป็น AI voice นะคะ เราสามารถดึง มุมขวาสุดเนี่ยลากมาให้ความยาวของคลิปเนี่ยพอดีกับความยาวของเสียงแรกที่เราลงได้นะคะ กลับมาเป็นเสียงที่2เนี่ยเราจะเลือกตั้งแต่คำว่าดื่มน้ำ1แก้ว ทันทีหลังตื่นนอนจนกระทั่ง จนถึงที่ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ Copy นะคะ แล้วก็มาที่หน้าวิดีโอ เลือกไปที่ Audio ใน Audio ก็จะมีให้เลือกใน Voice Over AI เราไปลบ Voice Over AI ที่เรา generate อันเก่าไปก่อนนะคะ แล้วก็ คลิกขวา แล้วก็วางตัวสคริปต์เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ generate AI voice over เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ย generate AI voice สีเขียว อันที่2ก็จะเพิ่มเข้ามาทันทีโดยอัตโนมัตินะคะ ลงไปใน time frame ของวิดีโอเราที่เป็นสีเขียวนะคะ โดยที่เราต้องเอาตัว time frame เนี่ยค่ะ ไปวางไว้ที่หน้าคลิปก่อนนะคะ ทีนี้ความยาวของ voice เนี่ย หรือว่าเสียงพากย์สำหรับฉากที่2มันเกินซีนของเราไปนะคะ เราก็จะเพิ่มความยาวของซีนที่2อีกด้วยการกดบวกระหว่างซีนนะคะ เพื่อเพิ่มฉากหรือเพิ่มหน้า จากนั้นไปที่วิดีโอ แล้วเราจะเพิ่มภาพ แก้วน้ำที่กำลังเติมน้ำโดยพิมพ์คำว่า fill water เราจะเพิ่มฉากสำหรับ habit ที่ 1 ก็คือการดื่มน้ำตอนเช้านะคะ เราเอาเป็นแก้วที่ ใส่น้ำแล้วกันเป็น filling a glass of water จากนั้นก็คลิกเลือกนะคะ เป็นอันนี้แก้วที่กำลังรินน้ำ แล้วก็ลากมาให้เต็ม คลิกไปที่มุมจอนะคะ มุมภาพคลิปวิดีโอ แล้วก็ลากขึ้นไปให้เต็ม ทีนี้เราวิธีการตัดคลิปให้สั้นลงเนี่ย เราคลิกไปที่ คลิป 1 ครั้งนะคะ ไทม์ไลน์ด้านล่าง จากนั้นด้านบนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ split page นะคะ คลิกไป 1 ครั้ง เป็นการแบ่งแยกคลิปนะคะ เราคลิกไปคลิปที่เราต้องการจะลบ แล้วเราก็ลบออก ทีนี้เราก็สามารถเลื่อนลากความยาวคลิปให้สั้นลงก็ได้นะคะ เราลอง เล่นดูนะคะสำหรับฉากที่ 2 จะเป็นฉากรินแก้วน้ำ แล้วก็ฉากผู้หญิงยกแก้วน้ำเพื่อดื่ม เราสามารถทำคลิปให้สั้นลงด้วยการ split page หรือคลิกไปที่ ด้านขวาของคลิปนะคะ แล้วก็กดให้สั้นลง ทีนี้เราไปที่ split page แล้วก็ไปลบนะคะ สคริปต์ถัดไปทำเช่นเดียวกัน เราจะเลือกตั้งแต่หาสมุดสักเล่มมาเขียนในสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ 3 อย่างนะคะ Copy มา แล้วก็มาที่ตัว หรือจะเลือกที่ AI Voice ก็ได้นะคะ มาที่ AI Voice มุมด้านซ้าย แล้วก็ paste ไปนะคะ แล้วก็ generate AI Voice ทีนี้เราทำจนกระทั่งทำเช่นเดียวกันจนครบนะคะ ทั้ง 5 ฉากหรือ 5 ขั้นตอน คลิปสุดท้ายจะเป็นคลิปที่สรุปทั้ง 5 กิจกรรมยามเช้านะคะ ทีนี้เราจะ Copy ทั้ง 5 กิจกรรมเพื่อมาลงสรุป ตอนท้ายสุดนะคะ ไปที่ คลิปที่เป็นกิจกรรมแรก ก็คือการตื่นขึ้นมาดื่มน้ำนะคะ คลิกไป 1 ครั้ง มุมขวาที่ 3 จุดในคลิปนั้นนะคะ ด้านบนขวาไปที่ Duplicate Page ก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง ถูก Copy มานะคะ เราลากคลิปที่ถูก Copy มานะคะ ดึงลากไปจนท้ายสุด จากนั้นเรากลับไปที่กิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็คือการเขียน Journal คลิกไปที่คลิป คลิกไปที่จุด 3 จุดด้านบนขวา คลิกไปที่ Duplicate Page เพื่อเป็นการ Copy คลิปนะคะ สร้างคลิปขึ้นมาอีกอันหนึ่ง จากนั้น กดเมาส์แล้วก็ลากไปท้ายสุดความยาวก็จะเกินของความยาวของเสียงนะคะ เราสามารถหดได้ด้วยการที่คลิปนะคะ แล้วก็เราสามารถคลิกไปที่เลื่อนตัว time frame ไปที่ประมาณ 1.5 วินะคะ แล้วคลิกไปที่ตัว split page นะคะ คลิปจะถูกแยกออกเป็น 2 ส่วนนะคะ เราจะลบในส่วนที่ความยาวอันที่ 2 ทิ้งนะคะ จากนั้นทำเช่นเดิมกลับไปที่กิจกรรมที่ 3 คลิกที่วิดีโอจ็อกกิ้งไปที่มุมขวา 3 จุด กดไปที่ Duplicate Page ลากวิดีโอที่ถูกสร้างขึ้นมา Copy ขึ้นมามาที่ต่อที่ท้ายสุด จากนั้นตัดในส่วนเกินออกนะคะก็คือลาก Time Frame ไปที่ประมาณ 2 วินาทีนะคะ แล้วก็ไปที่ Split Page ลบวิดีโอที่เราไม่ต้องการออก คลิกไป 1 ครั้งนะคะ จะคลิกที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ไปที่ Delete Page จากนั้นกลับไปที่คลิปกิจกรรมที่ 4 คือ การเขียน plan สำหรับประจำวันนะคะ คลิกไปที่คลิป คลิกไปที่จุด 3 จุดมุมขวาบน คลิก 1 ครั้ง Duplicate Page แล้วก็ลากคลิปที่เรา Copy สร้างขึ้นมานะคะ มาที่ท้ายสุดของคลิป จากนั้นตัดความยาวออกด้วยการคลิกไปที่คลิป ลาก Time Frame ไปที่ประมาณ 2 วิ คลิกไปที่ Split Page ด้านบน คลิกไป 1 ครั้งที่คลิปที่เราต้องการลบ ไปที่จุด 3 จุด ไปที่ Delete Page เราสามารถปรับความยาวของคลิปด้วยการคลิกที่คลิปนะคะ แล้วก็ลากตัวท้ายคลิป ยืดหรือหดลงได้จากนั้นไปที่กิจกรรมสุดท้าย ขั้นตอนถัดไปเพิ่มอักษรในวิดีโอ คลิกไปที่ Text ซ้ายสุด คลิกไปที่ Heading โดยที่ Time Frame เราจะอยู่ที่เพจแรกนะคะ เราขยายมุมซ้ายขวาให้ทางอักษรตัวใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นคลิกไปที่คำว่า Heading 1 ครั้ง เราสามารถ Backspace เพื่อลบอักษรเดิมแล้วพิมพ์ตัวอักษรใหม่ที่เราต้องการ เราพิมพ์ภาษาไทยคำว่า 5 กิจวัตรยามเช้า เพื่อพัฒนาตัวเอง จากนั้นเรามาเลือกฟอนต์เป็นภาษาไทยนะคะ คลิกไปทางด้านซ้ายฟอนต์แล้วพิมพ์คำว่าไทยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ กด Enter เนี่ยก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยเรียงมาตั้งแต่อันแรกลงมานะคะ เราจะลองดูว่าเราจะเลือกอันไหน คลิกอันแรก เราสามารถปรับตำแหน่งได้ด้วยการลากขึ้นลงนะคะ เพื่อให้มาอยู่ตรงกลางหน้าจอ จากนั้นไปที่ Animate เราจะลองทำอักษรให้น่าสนใจด้วยการเพิ่มตัว Animate เราจะเลือก Animation เป็น Breathe นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ Effect เราจะเลือกตัวอักษรให้มันกลวงตรงกลางนะคะ เราเลือก Hollow หรือว่าให้มีขอบก็คือเลือกเป็น Outline เพิ่มเสียงเพลง Soundtrack ไปที่เมนู Audio ก็จะมีเพลงมาให้เลือกนะคะ ทั้งเพลงฟรีแล้วก็เพลงที่เป็นเวอร์ชัน Pro ทั้ง Pop Music Happy Music Epic เสียงเปียโน เสียง Ambient หรือว่าเป็นเสียง Instrument นะคะ เราก็เลือกฟังว่าเป็นเพลงอันไหนที่เข้ากับเรื่องยามเช้าการพัฒนาตัวเองนะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นเพลงที่แบบสบายๆ หรือว่าเพลงที่เป็น motivate นะคะแรงกระตุ้นให้ดูสนุกตอนเช้านะคะ เป็นการวอร์มตอนเช้า เมื่อเลือกเพลงได้แล้วนะคะ เราก็กดลากมานะคะ ลากมาแล้วก็มาวางที่ time frame ด้านล่าง จากนั้นเราก็จะไปปรับเสียง
สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปสำรวจ 5 กิจวัตรยามเช้าทรงพลังที่จะช่วยเสริมสร้างเส้นทางการพัฒนาตนเองของคุณ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรืออยากอัปเกรดกิจวัตรเดิมให้ดียิ่งขึ้น เคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยตั้งต้นวันใหม่ของคุณด้วยพลังบวก พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอน หลังจากหลับมาทั้งคืนร่างกายของเราจะขาดน้ำโดยธรรมชาติ การดื่มน้ำจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและขับสารพิษออกจากร่างกายเป็นนิสัยเล็กๆที่ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ หาสมุดสักเล่มมาเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ 3 อย่างการฝึกแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองให้คุณโฟกัสกับสิ่งดีๆในชีวิตเป็นการเริ่มต้นวันด้วยใจที่เบิกบานและมีพลัง งานวิจัยยังบอกด้วยว่าการเขียนบันทึกความกตัญญูช่วยเพิ่มความสุขและส่งผลดีต่อสุขภาพจิต การเคลื่อนไหวร่างกายตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญมาก จะเป็นโยคะเบาๆเดินเร็ว การขยับร่างกายจะช่วยหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ลดความเครียดและเพิ่มสมาธิให้คุณพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น ใช้เวลาสั้นๆ เพื่อกำหนดเจตนารมณ์ของวัน อาจเขียนเป้าหมายสำคัญ 3 อย่าง หรือจินตนาการว่าวันนี้อยากให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง การตั้งเจตนารมณ์จะช่วยให้คุณอยู่ในเส้นทางที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และบริหารเวลารวมถึงพลังงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายเติมพลังให้จิตใจและสมองด้วยสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ อาจเป็นการอ่านหนังสือดีๆ สักบทหนึ่งฟังพอดแคสต์ที่ให้พลังบวกการให้อาหารสมองด้วยเนื้อหาที่มีคุณค่า จะช่วยให้คุณเติบโตและไม่หมดไฟง่ายๆ และนี่ก็คือ 5 กิจวัตรยามเช้าที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมพลัง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางการพัฒนาตนเองของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่าลืมนะคะ ความสม่ำเสมอ คือหัวใจสำคัญลองใส่นิสัยเหล่านี้เข้าไปในตอนเช้าของคุณ แล้วคอยดูว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆในการพัฒนาตนเองอีกนะคะ